ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่วิชาทัศนศิลป์กับครูวันชัยพลปานค่ะ
อ่ะแล้วอ่ะแล้วพร้อมแล้วเด้อพร้อมเด้อ อ่าแถลงการจากเมืองทิพย์นะครับกับสวัสดีลูกๆนักเรียน สามทับแปดทุกคนนะครับ คุณครูแจกหนังสือเล่มนี้ไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าได้ได้ไปแล้วนะครับคุณครูสั่งงานไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้จะอธิบาย ซ้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณครูยังไม่ได้อธิบายแต่ว่าให้พวกเราไปแชร์ งานกันแล้วนะครับคุณครูให้วาดภาพวาดรูปวาดภาพนั่นแหละนะครับภาพอะไรก็ได้รูปอะไรก็ได้หนึ่งรูปโดยมี องค์ประกอบของทัศนธาตุนะครับทั้งแปดหัวข้อคราวนี้เราดูในหนังสือนะครับเปิดขึ้นมาที่หน้าที่สองนะครับหน้าที่สอง หัวข้อที่หนึ่งก็คือทัศนธาตุมันจะมีทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมด นะครับหัวข้อย่อยก็คือแปดข้อด้วยกันเริ่มจากจุดนะครับแล้วก็หัวข้อที่สองเส้น หัวข้อที่สามก็จะเป็นรูปร่างนะครับ เราเปิดตามนะนะครับ รูปทรงหัวข้อที่สี่หัวข้อที่ห้าเป็นเกี่ยวกับสี และหัวข้อที่หกเป็นคุณค่านะครับค่าน้ำหนักของแสงและเงาหัวข้อที่เจ็ดพื้นผิวและหัวข้อสุดท้ายก็คือบริเวณว่างนะครับให้พวกเราวาดภาพอะไรก็ได้ที่มีองค์ประกอบทั้งแปดหัวข้อนี้อยู่ในภาพของพวกเราภายในหนึ่งภาพนั้นนะครับแล้วให้พวกเราส่ง แต่ว่าคุณครูมีข้อแม้อยู่ว่าให้พวกเราบรรยายว่าทัศนธาตุที่พวกเราวาดไปตรงไหนคือจุดตรงไหนคือรูปร่างตรงไหนคือรูปทรงพื้นที่ว่างพื้นผิวให้อธิบายมาให้ครบทั้งแปดด้วยว่ามันอยู่ตรงไหนของภาพของพวกเราโดย โดยทำใส่ไหนใส่สมุด วาดภาพ เล่มใหญ่นะครับมีคนถามคุณครูว่าซื้อเล่มน้อย
คนใต้บ่ บ่ข่อยคนอีสาน
<laughs> เล่มน้อย มาใช้ได้ไหมครับอันนั้นเขาประถมนะลูกนะเราเอาเล่มใหญ่นะครับลักษณะนี้เล่มใหญ่นะครับคราวนี้เราวาดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เขียนบรรยายมาให้คุณครูด้วยเขียนบรรยายบางคนที่ไม่สะดวกเราก็เขียนไม่ไม่มีกระดาษเนาะเขียนใส่ด้านหลังเลยก็ได้เราก็บรรยายมานะครับหรือว่าอีกกรณีหนึ่งเราก็เขียนใส่กระดาษสมุดก็ได้หรือกระดาษ เอ สี่ ก็ได้เขียนใส่มาแล้วก็แนบ แนบใส่ภาพมาอย่างนี้เขียนชื่อชั้นเลขที่มาแล้วก็แนบมาอย่างนี้นะครับแนบส่งแบบนี้นะครับอ่าคราวนี้มีคนสงสัยอีกแล้วว่าตีเส้น จะตีอย่างไร ขนาดไหนมีสองแบบให้ใช้ไม้บรรทัด standard ทั่วๆไปแบบนี้ทาบแล้วก็ตีเส้นให้รอบนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้บรรทัดเล็กขนาดนี้นะครับตีให้รอบแค่นี้นะครับงานนี้อ่าสำหรับงานที่หนึ่งนะครับอย่าลืมเดี๋ยวคุณครูจะสั่งส่งอีกรอบหนึ่งว่าจะให้ส่งในห้องหรือว่าจะส่งทางออนไลน์นะครับให้พวกเราทำไว้ก่อน
ถ้าไม่เข้าใจให้กลับไปดูซ้ำใหม่นะคะ